คือหีเดิน
เนี่ย อีตามกระได
ทำหยาบไว้ไว้
เอาถือว่าเป็นประเพณีก็ว่าได้เพราะว่ามาสุ
ค่ะ
ครับ
ปีลั่นอ่ายุดีเท้า
จ้า
ค่ะข้างล่างรถไฟ
ครับ
เง่าๆมวนๆกันกับระเบียบวาทศิลป์พี่น้องเฝ้าเข้ามา
ครับ
อ่า
ค่ะเพราะว่าจะน้อยเพิ่นติดสร้างรถเสียง
เอาอีหลีนี่แล้ว
เอากับสุปีไปทั้งสั้น
ที่จริง
ครับ
ถือว่าเป็นงานที่สองในเขตจังหวัดอุดรธานียินบ่ใหญ่
สองหรือหนึ่งล่ะ
อ่า
งานแรก
สองสองงานแรกเข้าไปเอาเพื่อสังคม
เออเออ
อันนั้นหนองคาย
อีหลังอะไร
น้องไข่ก็
มึงคิดว่าอำเภอสังคมขึ้นกับอุดรติเดี๋ยวนี้
เอาสังคมเป็นน้องค่ายติ
เออ
ไก่เคียง
เออ
อำเภอไก่เคียง
ว่าเข้าใจว่าสังคมเป็นอำเภอหนึ่งของอุดรไหม
น้องค่ายล่ะน้องค่าย
ขอโทษหลายๆค่ะตัดกับพ่อแล้วเขาตัดสมองออกไปน้ำค่ะเออเออเนี่ย
เอียงก็ล่ะ
เอาที่จริงช่วงนี้เป็นช่วงตลก
ครับ
วันนี้ในสคริปต์เพิ่นบอกว่าเมื่อนี้เอาตลกสันเด้อท่านว่า
ตลกสัตว์นี้ตั้งในบัตรเนี่ย
ซุ่มเงาๆออกมาให้ยังสวัสดี
เออ
แต่รถสั่นก็จะได้ออกใจเวียนอีตับ อีเทนทันตัว
โอ้ยนะพี่น้องครับวันนี้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนำมาฝากมาตอนพี่น้องนะครับวันนี้ขอบคุณในหลายๆพี่น้องชาวอุดรธานีทุกครั้งทุกโอกาส
ค่ะ
นะครับที่มอบให้กับระเบียบวาทะศิลป์เล่นตลกสั้นๆว่าสิเล่นตั้งแต่เอ็มออน
อ่ะเดี๋ยวข้าวก้อนจีเรียนตลกไอ้ช่วงเนี่ย
ช่วงนี้
เออโอ้ยเสือผ่าจะได้มาใส่อะไรหลายคือตำปลาเท่
แม่ออสเฮ็ดไห้ป้าออสแล้วเฮ็ดไห้
ตอนนี้
เออป้าออสแจ้งไห้
กูว่าอายุผิดสุดหางเคียงเสียไปใส่เหมือนพระหุ้นอยู่ดีเหมือน
เย็นมึงว่าคือบอก
คืออย่าง
พระท่าก่อนโรงเรียนอุดร
แต่ถ้าก่อนก็คือดอก
ก็อย่างอ่ะ
หอกฐิน
ช่วงคักๆโลดมื่อนี้พ่อพ่อไปเอาอยู่น้ำเสียงวีหกอีกก็ได้
ฮะ
ทีมห้องชุดเขาก็มาได้มื่อนี้
ห้องสุดคอสตูมกับมา
แม่นพระเสียวมาให้อีกเพชรอ่ะ
หัวหน้าละนั่งอยู่ใส่ละหัวหน้า
หัวหน้ากะมาจึงน้อยกะมาดอก
เพิ่นลีดีดีด้วยเนาะ
มื่อนี้หัวหน้าหมอลำเสียงแจ๋วกะมามื่อนี้
เพิ่นเคยลีคักแท้หัวหน้าเสียงวีหก
ไปยังอ่ะ
เพิ่นลีกินเหล้า
บอกแม่
ว่าอยากพบปะ
เออ
มันหลายคนหลายบ่องหลายบอล
เออสังคมสังคม
เอาทักทายทักทายพี่น้องในเฮีย
เฮียจะขออยู่ในเท้าบ่
เออ
อ่ะหมดเวลา
เดี๋ยวเราพระเดวเอาอยู่มึงกระไดเนาะ
โอ้พูด ออกไปแค่ที่ที่เราเลยไปยืนอึ้ง
อีเป็ดเลยกูก็ดูท่านผู้ชมก่อนพี่น้องมาเยอะแยะไหม
ระวัง เออ
สวัสดีพี่น้องชาวอุดร
อำอำเภอสังคมอยู่จังหวัดอะไร
จังหวัดอุดร
อยากให้ยี่เรื่องเงินกูพอไปเป็นสบู่น้ำมูก็ได้ดิ
ครับขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่ช่วยเชียร์ระเบียบวาทะศิลป์ เอฟ ซี ระเบียบทุกคนนะครับขอบคุณมากๆที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามา
อ่ะเบิ่งได้แต่ปีนี้ล่ะปีหน้าบ่ได้มา
เอาพักผ่อน
ตาย
ไป กูไม่ได้ อยู่สั่นปะนั้น
นี่แล้วเพื่อนเว่าเฮ็ดเสียงรอว่าสั่น
เออ
เสียงบ่เขอกับหนาให้
เนี่ยได้อยู่แต่ว่าช่วงนี้สิพาพี่น้องฟอนมวนๆกันแล้วกันเนาะหลังจากนั้นเราจะเบิ่งบรรยากาศการแสดงในช่วงต่อไปนะครับ
ครับ
อันพี่น้องผู้อยู่ทั้งนอกกับประเทศได้เข้ามาหลายอยู่เด้
ไปยังล่ะ
อ่ะเพื่อนว่าจะให้เขาเช่าเก็บบัตรจะได้บูเสียใจนะคะ
มันมาซ่องไงติ
พูดแล้วเนาะตีสามพูดแล้วประเทศได้เศร้าเก็บ
โอ้ ย อาชุเนเตอร์ซึ่งพี่น้องฟอนโต้ลมหนาวจักหน่อย
อ่ะพาพี่น้องฟอนโต้ลบหนาวน้ำกันค่ะ
ผู้ใดก่อนล่ำแรกเพื่อเดี๋ยว โอ้ฟังจากพระเอกเก่ายุค อี วี เอส ยังอยู่ผู้หนึ่งหลอดมาได้
นอนเสียทีคนรักที่ทิ้งใจ เมื่อวันใหม่จะได้ร่วมแรงแข่งกัน นอนตักสายรักสายสัมพันธ์สู้มาด้วยกันลำบากยากจนละเองหาพี่แบกรักพี่รักยากจะบน นอนตักใจจะจนแต่ก็ทนสู้เพื่อทาง จงฟังป่าผสมฟังไปบอกเลยสัตว์สื่อจับมือแน่นแน่นแทนมือหักลายเมาเรื่องไอ้เอกเป็นได้พังเสียหันแท้ได้ยินบอกบอกนอนสารหองไปบ้านก็ปัญหาที่ท่านก็เขามาเบาสู่ฟังกันนั้นนองพระรามเพียงตามจันพระราติดตามนางสีดาในลงป่าทรมานหนังสือที่เคยเรียนรามเกียรติที่กล่าวขานรักแท้ได้ทุกทางจนพบหากันสมใจแต่ก่อนนั้นต้นดาบดูสวยงามมีใบใหญ่พระรามหักกันให้ใจลงมาร่วมกันเลยสีดาสุดที่รักนอนหนุนตักจนนั้นเฉยราตรีจนล่วงเลยถึงฟ้าสางสว่างกากลับมาเห็นโลกผมเห็นดังกลมยิ่งสงสารเห็นว่านอนนานางจะตกนางช่างเกรงใจแสงซ้อนจริงเกินฟ้าบนเมฆามีเมฆแลเป็นบนโลกตะใดผมพาใบมาคาม เป็นข้าวผลใบขามโซใหญ่เรือใบหน่อยๆเดี๋ยวพี่กามาเสื้อบ่ละไอายที่ว่านิท่านเสื้อบ่ละไอายที่ว่านิท่านหากกะปันมองรับหากสิตาน้อยล้มหนาวท่านเดือดมาสุดปุ่มพี่สิคือพาตมให้รอดใจอุ่นกายนอนนอนนอนน้องเอ๋ยอย่าได้อาวรณ์อย่าออดอ้อนอย่างออะไรมีปัญหาสู้เถิดน้องพระบัวท่านสั่งเรามาสู้บนนำพาชาติหน้าคงไม่ห่างกัน สวรรค์มันมีในที่ว่าใจไข่เจ้าท่านโบบุญคำผู้สู้บุญว่าคาได้คงได้ห่วมคะเนหักเจ้าดีจะเป็นแท่งเจ้าลายน้ำสมบัติน้ำตาสนองอย่ามองหัวใจ ข้ามี
ขอบคุณอีเมลจากน้องบัวซ้อน้ำเด้อขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนจ้า
ฟังกันต่ออกหักเพราะรักเมียน้อย
ทรงชัยศรีสารคาม
ครั้งหนึ่งทราบซึ้งถึงดวงชีวาผ่านมาเป็นเวลาหลายปียอมแพ้เขาแน่นอนเราหรือนี้ดวงฤดีชอบช้ำระกำชีวาหนูไม่รู้ความเจ้าชู้ของผู้ชายรักวุ่นวายจิตใจมานานไม่รู้จะหาใดปานมันราวรานร้อนรุ่มเป็นไฟ เจ้าเจ้าเจ้า ตกลงได้หัวใจของยิ่งมันแน่นิ่งพระทูสู้เศร้าเศร้าเฮานี่จังได้ ตัดใจลืมเขาเสียเธอเจ้า มัวเมารักเขาคงไม่ดีลืมนิดลืมหน่อยแต่ละปี หลายที่คงจะลืมไปเลยฉันรักคนไม่อาดูลหรอกนะพี่เอ๋ยมาคิดดูชายจะชู้เขาคงไม่เฉยลืมนะ เลยเหมือนกันเวลา เขาบอกฆ่าก็ตายเองแน่ๆเขาบอกฆ่าก็ตายเองแน่ๆรักกับแม่ปากเป่าใจใจเจ้าบ่ นำเขาพูดเขาพร่ำรำพันออกมาคอยใจเราดวงน้อยล่องลอยคอยตามไม่เคยนึกไม่เคยคิดรักเราต้องห้ามพ่อแม่ตักเตือนก็ตามทันประนามต้องทนยินยอมรักเอ่ยรักเราต้องเศร้ารักของเราความจริงเปิดเผยที่ไหนได้ชายคนนั้นเขาคือกระเทยลวงแล้วแล้วใช่ไหมดวงเรานี่เอ๋ยมาเจอของปลอม บุญประพร้อมสมยอมตกต่ำบุญประพร้อมสมยอมตกต่ำผู้รักกำเป็นดองในห้องห้องทำให้ทำอย่างไรหัวใจเขาเป็นเหมือนเราร่างกายเขาเป็นผู้ชายแค่เพียงลมลมข้างในแฝงไว้ด้วยความชื่นชมเขาไม่ชมผู้ชายเหมือนกันมันก็แปลกพบเราครั้งแรกให้ลงงมงายใจเขาเป็นหญิงหวังแอบอิงแต่ผู้ว่าผู้ชายมันเราเลยแรงสลายรักผู้ชายที่เขาเป็นกระเทย กระเทยลบกลมนสิ่งกระเทยลบกลมนสู่หัวใจอ่อนสูงปานนี้เธอเทือผู้ชายก็เยื่อลอยเยือบลอยสั้นเขานั้นบ่แน่นอนเขาบอกไว้ก่อนสาวสาวขึ้นใหม่ มีรักกับใคร อย่า คือเออเออ น้อง เอาเมียผู้ใหญ่บ้าน เอามาอีลามา เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
เทปนี้สีหนองบัว
ร้องครั้งแรกร้องครั้งเดียวและครั้งสุดท้าย นักร้องดังไหมผู้อยากไป ปล่อยแม่ผู้ใดเป็นเมียผู้ใดบ้านนี้ละค่ะเป็นเมียผู้นำหมู่บ้านจะสร้างผลงานการพัฒนาวันนี้ผู้ใหญ่ไม่มา วันนี้ผู้ใหญ่ไม่มาอีฉันละค่ะมาเป็นตัวแทนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกับฉันเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านกับฉันในงานสำคัญในหมู่บ้านสันแลนออกหาผู้ใหญ่บ้านทำแทนออกหาผู้ใหญ่บ้านทำแทนมันจังแม่และเมียผู้ใหญ่บ้านมันจังแม่และเมียผู้ใหญ่บ้าน
เอาฟอนพี่น้องฟอน
มีงานน้อยงานการงานใหญ่งานใหญ่งานใหญ่เอินหาแต่แล้วมีผู้ใหญ่บ้านไม่เห็นหน้าอยู่ใสบอกอะไรผู้ใหญ่ติดงานเลยให้ฉันเนี่ยเด้อมาแทนเปิดงานวันนี้วันนี้พี่น้องทั้งหลายวันนี้พี่น้องทั้งหลายปู่ย่าตายายไอ้น้องนาวาวันนี้ฉันขึ้นมาวันนี้ฉันขึ้นมาคือตัวเป็นเมียผู้ใหญ่มาแทนผู้ใหญ่บ้านเพิ่นดอกมาบอกเตือนลูกเตือนหลานอย่ากวนเด้อแถวหน้าอย่ากวนเด้อแถวหน้าเมียผู้ใหญ่บ้านเจ้าไว้ก็ดูหากไฟเรามาฟังคำฉันหากฉันเรามาฟังคำไว้เดี๋ยวเมียผู้ใหญ่จำแล้วน่าดูวันนี้ผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่วันนี้ผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่ไม่อยากลองดูกับเมียผู้ใหญ่ไม่อยากลองดูกับเมียผู้ใหญ่
เออเมียผู้ใหญ่บ้าน บ้านไหนเนาะเนี่ยเนาะ
โจเอาไว้แล้วมีการงานเกิดบัดนี้เด้อนี่เด้อนี่เด้อบัดนี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อผู้ใหญ่บ้านเสโลกหาดหมอลำเสียงเพลงดังกองเสียงดนตรีมโหรีบรรเลงโดนเพลงดังกองเสียงกองแล้วมากองเข้าหูทางเสียงลำแล้วมากองเข้าหูทางฟังดูแล้วมันยั่วอยู่ใจเมียผู้ใหญ่โปรดไว้บ่ฟังต่อสิ่งเป็นสีกันจังต่อสิ่งเป็นสีกันจังไม่อยากดังแล้วเจอกันหน้าทานเจิดเจิดแล้วมาเด้อเจิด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 แล้วมาเด้อเจิดเจิดเมียผู้ใหญ่เจิดกับลูกกับหลานวันนี้น่าชื่นตาบานวันนี้น่าชื่นตาบานได้เปิดงานแทนพ่อผู้ใหญ่ได้เปิดงานแทนพ่อผู้ใหญ่ จังใดเลยจังใดกะได้จังใดเลยจังใดกะได้ไผตกลงจากกองจากเกี่ยวอยากพอดเกี่ยวเมียผู้ใหญ่บ้านการตีปีสไตล์มาแต่มาลูกหลานบัดนี้จะเป็นผลงานเมียผู้ใหญ่บ้านนี่คือผลงานเมียผู้ใหญ่ บ้าน ขอบคุณค่ะ
ศิลปินตลกสาวหน้าพักตุ๊บตับไก่ทอง
น่ารักค่ะ
คนน่ารัก
ฉายาแม่ ผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
ใช่รักจากตักแก่
โอ้
วันนี้ไม่จะลองเพลงพี่จีน
ดูเอาเรื่องการเรียนมาว่า จะฟังก่อน มาใช้แล้วกัน
เอาไหมเอาไหมฮอตหนาอยู่ดี
ชายรักจากตุ๊กแก
เฮ้เฮ้
จะปีละบุเพลง
สิบสองปี
เ
มื่อนี้ร้องมาแล้ว
แล้วกัน
เป็นกำลังใจให้หนูเลยนะ
ที่มีน้อง ต่อไปบ่
หนาวปีนี้ต้องตายคักคัก ขาดคนรักต้องตายแน่แน่หนาวสะบันจะมีแก่เรามาแลหนาวแห่งไรถ้าขาดพี่ชายคงแย่ ไปมาแล้วน้องคงตายแน่เพราะคงยืนหนาวปีนี้ไม่มีคู่ซ้อนก็แต่หมอนระทมคมคืนรู้ไหมเราน้องคอยแต่เจ้าวันคืนหนาวจริงๆถ้าได้แอบอิงคงชื่นขอเป็นหมื่นพี่บอกว่าเพลงไม่เอาหากอะไรสิบอกได้เด้อเจ้า เด้อเจ้าให้หาขอบ่พอเหมือนป้าขอเอ้ยคงบ่ตายน้ำตื้นสิบืนเข้าสู่คอยให้น้อง ให้น้องรอพี่จนเหงาตายแน่แน่น้องบ่มีใจสอน ตายแน่นอนคงตายแน่นอนถ้าพ่องามงอนบางคนเคยเคียงกายจะน้องสงสารให้รีบจงจากตายถ้าขาดคนดีคงไม่มีความหมายไม่อยากให้ตายรีบมาขอบอกแม่หนาวปีนี้อากาศที่แรงฟังเสียงตุ๊กแกน้องลงไทยแดงแดง หักว่าหักน้องลงไทยถูกแห่ง หักว่าหักน้องลงไทยถูกแห่ง กับแก่ หัก กับแก่ บ่หัก กับแก่ หัก กับแก่ บ่หัก ตุ๊กแกอยู่รองน้ำตาน้องหลนแอ่ง ตุ๊กแกอยู่รองน้ำตาน้องหลนแอ่งไม่อยาก ยาสุสิ่งผู้ใดเข้ามาเกี่ยว มาเกี่ยวใจเดียวกับไผแน่เบากันมาว่าสิหักน้องแท้จะแปะปีนพอคุณจะเบาจังนุน จังนุนจังจังจังนุน ไว้จังนุนให้หนักน้องคือหินอย่าสลินหัวใจให้ผู้ใดเข้ามาต่อ
โอ้
ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้ศิลปินทุกเวทีครับ
กับแก่
ป้าจบภาษีเลยตี
อ้าว
ปุ๊บเลยตี ก็แล้วกับแก่แบบนี้เลยมันบอก
จ้า
เอาขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับความหักความแพงจากพี่น้องทุกท่านครับ
เอาไปม้วนนะคะค่ะศิลปินพิธีกรมากความสามารถ อ่าสูงแปดสิบเซน
ลูกสุดเสียใจที่ทำให้แม่เสียหน้าชาวบ้านนินทาวันที่ลูกเสียรักเพราะฐานะจนจึงเป็นคนอกหักต่อตั้งบ้านเรือนหนักยังคนหักไปครองค่าดองเป็นแสนใส่แหวนตั้งห้ คนพูดทางทางว่าลูกตกน้ำปองบ่มีปัญญาหาเงินค่าดองแล้วยังถูกมองปวดเขาเผามันว่าสู้เอานานมันทุกข์ยากแท้เดือดร้อนถึงแม่ต้องคอยถูกคนยากเห็นแม่นั่งเศร้าอยากให้เขาโจดจันมันทรมานหัวใจลูกเหลือเกินแม่ต้องเผชิญกับคำพูดซ้ำซากลูกชายอกหักย้อนโตผสมเพิ่นยังเอาบอกแม่ต้องก้มหน้าเดินเจ็บปวดเหลือเกินหัวอกลูกผู้ชายกราบขออภัยหลายๆเด้อแม่ โอ้ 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 ขอบคุณหลายๆครับ ลูกขออภัยหลายๆเด้อแม่เป็นเพราะลูกแท้ๆทำให้แม่ต้องอายวันนี้ลูกแพ้จะขอลาแม่ไปก็คงลางใจกอดมือแฟนที่พาซับหยาดน้ำตาที่ใช้ผ้าสิ้นแม่ความรักลูกแพ้ในใจบ่แพ้ดอกนะจากบ้านคราวนี้ได้ดีจึงจะมาลูกขอสัญญาจะกู้นา ให้แม่ เอง สายดาวเอาแต่รถเล็ก รถเมล์ไอ้ลงเหือละแม่พันนี่ว่าลูกแพ้ความหักแท้ได้แต่คอยแลกแบ่งลอยสอดส่องใส่งานสาวอยู่กระเป๋าลงเหือน เส้นน้ำตา ขอลาบาย